สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หัวข้อนี้จะเป็นปาฏิหาริย์แห่งการอธิษฐานจิตเนาะ มาดูกันนะคะว่าคนวันเสาร์เนาะการอธิษฐานของคุณจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปกันเลยนะคะ อืม การอธิษฐานบางครั้งไม่จำเป็นต้องมานั่งพนมมือต่อหน้าพระต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แค่จิตระลึกขึ้นมาขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือการอธิษฐานจิตแล้วเนาะมาดูกันเลยเนาะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์กันเลยนะคะ มาดูนะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งการอธิษฐานจิตของคนวันเสาร์ โอ้โห ใบแรกนะคะ อ่า ไพ่แห่งเหมือนการฟังธรรมเนาะ ใบที่ ยี่สิบเก้า เก้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า อ่า แล้วก็ใบที่ สามสิบหก นะคะ ใบที่ หกสิบใบที่ สี่สิบเอ็ด โอเค มาดูกันนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะ แม่หมอบอกก่อนนะคะ คนที่อธิษฐานจิตขอให้พบทางสว่างแห่งชีวิตนะคะ อ่า ขอให้พบครูบาอาจารย์ ขอให้ค้นพบสัจธรรมแบบนี้เป็นต้นนะ แม่หมอบอกเลยนะคะว่าประสบความสำเร็จนะ อ่า บางคนอธิษฐานจิตขอเกี่ยวกับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมการบวชก็ได้ นะคะ การเผยแพร่ธรรมะเผยแพร่ศาสนา ขอในเรื่องของการเจอทางออก การแก้ปัญหาของชีวิต พบแสงสว่างแบบนี้เป็นต้นแม่หมอบอกเลยว่าประสบความสำเร็จ บางคนอธิษฐานจิตขอให้ได้สอนคนอื่นก็ได้ สอนธรรมะก็ได้ อะไรแบบนี้นะ หรือขอให้ได้ถ่ายทอดได้บอกได้เล่า ในเรื่องของประสบการณ์ความรู้ความสามารถของคุณแบบนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะได้หรือจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ บางคนขอในเรื่องของความมีชื่อเสียง การมีกินมีใช้มีอยู่ที่สุขสบาย มีชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้า แบบบางคนขอแบบนี้นะ เออขอให้ได้ใช้ชีวิตที่แบบหรูหราฟู่ฟ้าดูดีอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อย่าทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตาคนอื่นนะ เพราะว่า ผลที่มันตอบกลับมาคนอื่นเขาก็อิจฉาน่ะเนาะ พออิจฉาแล้วก็นำเราไปนินทาหรือนำไปพูดในทางที่ไม่ดี ซึ่งถ้าเราไปใส่ใจมันก็เท่ากับนำความทุกข์ใจมาให้เราอีกนั่นแหละ อืม ก็จะเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะ คนวันเสาร์บางทีขอขออธิษฐานเกี่ยวกับขอโชคแบบเสี่ยงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคในเรื่องของการพนันก็ดีโชคในเรื่องของการ อะไรอะรวยทางลัดต่างๆนานานะ ไม่รู้ว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ โชคทางลัดอะโชคอำนาจโชคมืดๆอะแบบนี้เป็นต้นนะคะผีพนันเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย บางคนขออะนะพนันไปก็ขอให้ได้ขอให้นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย ถามว่ามันสำเร็จไหมมันก็สำเร็จนะ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแค่นั้นเองนะอันนี้ก็แม่หมอจะบอกนะ แต่อธิษฐานไปแล้วมันก็สำเร็จนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะไพ่จะบอกจะเตือนด้วยเหมือนกันนะในเรื่องของอารมณ์พุ่งพล่านขาดสติแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ทำอะไรที่หมกมุ่น บางครั้งเนี่ย มันเป็นในเรื่องของความกล้าได้กล้าเสียจนเกินไป หรือว่ากล้าทุ่มจนเกินไปดุดันจนเกินไป แม่หมอบอกเลยนะว่า ระวังมีศัตรูคู่อาฆาตนะคะแม่หมอถึงได้บอกว่าอย่าไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือว่าพวกผีพนันพวกเนี้ยบางครั้งเรามีศัตรูในในในบ่อนหรือในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคนนี้ได้คนนี้เสียมันก็เกิดการแค้นเคืองกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันขึ้นมาคู่กันต้องระมัดระวังในเรื่องศัตรูคู่อาฆาตหรือความพยาบาทการจองร้ายการจองเวรต่อกรรมต่อกันแบบนี้เป็นต้น นะคะหรือความกล้าได้กล้าเสียเนี่ยกล้าทำแบบนี้เนี่ยนะหรือความใจร้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งนะถ้าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกอย่างนี้นะการพนันต่างๆนะมันจะเกิดการขัดแย้งทางผลประโยชน์แล้วมันมีในเรื่องของการสร้างศัตรูอืม แบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วเวลา เอ่อเกิดอาฆาตต่อกันเนี่ยมันก็ทำอันตรายกันถึงชีวิตด้วยอันนี้ก็คือเตือนเฉยๆนะคะบางคนขอให้รวยขอให้กิจการงานที่ทำเนี่ยร่ำรวยนะคะยิ่งใหญ่เติบโตมากขึ้นสมปรารถนานะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขอในเรื่องของตำแหน่งความมั่นคงทางหน้าที่การงานต่างๆนานาแบบนี้นะเออก็สมความปรารถนาเช่นเดียวกันมาดูกันต่อนะคะ ว้าวใบที่สี่สิบสามอ่าใบที่สามสิบห้าไพ่ราหูขึ้นมาโอ้ติดกับห้าสิบหก <coughs> นะคะ โอเค ใครที่ติดเหล้าสำเรเทเมานี่ระวังความเดือดร้อนเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุอุบัติภัยสิ่งไม่คาดคิดแล้วรังคนรังเกียจด้วยนะเออบางครั้งมันเมาจนเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้แหละมันเหมือนกับ มีคนที่รังเกียจรังเกียจเราถ้าเราเป็นแบบนี้เนาะหรือความโมโหร้ายจนแบบว่าโมโหโทโสขั้นรุนแรงแบบเนี้ยนะมันก็จะทำให้มีคนไม่ชอบหน้าเราไม่อยากเข้าใกล้เราไม่อยากรู้จักไม่อยากเป็นมิตรกับเราแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนที่ขอเกี่ยวกับในเรื่องของขวัญของถูกใจนะคะเออของขวัญปีนี้ขอให้ได้ของถูกใจขอให้ได้นั่นได้นี่หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณคาดหวังนะแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งของที่ถูกต้อง ถูกใจคุณอะเอาง่ายๆนะคะอ่าจะเป็นแบบนั้น เนาะ บางคนขอให้ได้เฉลิมฉลองอะไรก็จะมีการเฉลิมฉลองแต่อย่างที่แม่หมอบอกนะเนี่ยไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ที่ เมาแบบหัวราน้ำเลยเมาเขาเรียกว่าอะไรนะเมาหยำเปใช่ไหมอืมติดเหล้าเมายาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะอันนี้ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะมันเป็นที่น่ารังเกียจหรือมันเป็นที่ที่คนเขาไม่ชอบเราอะแล้วอีกอย่างหนึ่งระวังการนำความเดือดร้อนมาสู่ชีวิตคุณด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนานานะคะอืมแล้วก็อะไรอ่ะ ความเสียหายหรือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเอออาจจะเกิดขึ้นได้ เนาะจากการที่แบบนี้น่ะนะ ดื่มเหล้ามากแล้วก็มีไพ่อุบัติเหตุขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อบางคนอธิษฐานขอปลีกวิเวกขอใช้ชีวิตที่สงบสุขนะคะอยู่กับสิงสาราสัตว์ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้เป็นต้นนะคะเอ่อคุณก็จะได้สมความปรารถนาสมดังใจคุณแหละเนาะอยากใช้ชีวิตที่สงบสุขอะไรอย่างเงี้ย บางคนบั้นปลายขอให้ได้ชีวิตใช้ชีวิตที่สงบสุขเถอะอะไรอย่างนี้นะก็สำเร็จสมความปรารถนานะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้ใบที่ห้าสิบสามก็ราหูอีกนั่นแหละมาอีกแล้วเนาะขอการเปลี่ยนแปลงนะคะอู้ดีมากๆเลยขอหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะคะแม่หมอบอกเลยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ นะคะแต่ว่าตัวคุณเองต้องสร้างเหตุด้วยผลมันถึงจะสำเร็จสำลิดได้นะคะก็โดยการที่ปฏิบัติธรรมนั่นเองเนาะหรือการบวชนั่นแหละนะคะใครที่อธิษฐานขอบวชก็มีเกณฑ์ที่จะได้บวชนะจะได้เห็นแสงแห่งพระธรรมเห็นทางออกของชีวิตนะคะ บางคนอธิษฐานขอเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้เป็นต้น อืมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับคุณนะคะบางคนขอเกี่ยวกับการย้ายงานย้ายบ้านแบบนี้ก็ได้นะการเปลี่ยนแปลงก็คือการโยกย้ายแบบนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกัน นะคะ ขอความร่วมมือเนะอ่าขอความร่วมมือในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะ บางคนคุณกำลังตกลงทำธุรกิจแต่ก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาหรือยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ตกลงกันเป็นที่แน่ชัดอะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันจับมือกันได้มันตกลงกันได้นะมันเข้าใจกันได้อะไรแบบนี้ นะ บางคนขอใช้ชีวิตบั้นปลายเกษียณอย่างมีความสุขนะแต่ว่าก่อนเกษียณเนี่ยบางคนขอแบบนี้เอาไว้ด้วยนะขอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะให้กับสังคมให้กับคนรุ่นหลังแล้วก็ค่อยเกษียณเออบางคนขอแบบนี้ด้วยนะนะแบบเฮ้ยก่อนที่ฉันจะเกษียณเนี่ยฉันขอที่จะทำอะไรที่แบบเป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นหลังหรือเป็นอนุสาวรีย์เป็นสิ่งที่น่าจดจำเป็นสิ่งดีๆให้กับคนรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึงแบบนี้เป็นต้นบางคนขอแบบนี้ก็ได้เหมือนแบบขอเป็นวีรบุรุษอะไรบางอย่างอะเนาะนะคะที่ทำให้กับประเทศชาติหรือทำให้กับลูกหลานคนข้างหลังแบบนี้เป็นต้น บางคนขอในเรื่องของสุขภาพนะขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้แบบจะเดินจะเหินอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกรวดเร็วเนาะแล้วก็ขอเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางด้วยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้เป็นต้นหรือเรื่องการเดินทางต่างๆนานานั่นแหละ นะ อืม ขอให้เข้าถึงธรรมนะคะขอให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเทวทูตต่างๆนานานะก็ไม่พ้นในเรื่องของการบรรลุธรรมหรอกที่แม่หมอพูดไป มาต่อกันที่ไพ่ ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะมาดูซิไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรเนาะอืมมาดูซิว่าปาฏิหาริย์นะคะ แห่งการอธิษฐานจิตของคนวันเสาร์ พระพุทธนะคะอ่าแม่ซื้อนะคะบางคนอธิษฐานขอลูก โอ้งั่งเอออันนี้ไม่ดีนะคะติดกับไพ่พยายมเลยเป็นไงล่ะนะคะไพ่เตือนทันทีเลยนะคะเห็นไหมพองั่งขึ้นมาปุ๊บงั่งคืออะไรคุณดูภาพเอาแม่หมอจะให้ดูภาพชัดๆนี่คือไพ่ในเรื่องของกิเลสกามนะคะในเรื่องบนเตียงในเรื่องแบบหมกมุ่นอะไรพวกนี้นะ พยายมขึ้นมาเลยนะคะอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเกี่ยวกับด้านนี้นะหมกมุ่นจนเกินเหตุอะแบบเนี้ย นะมันเป็นในเรื่องของกรรมกรรมจะให้ผลแรงและให้ผลเร็วให้ผลทันทีแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็ ทำอะไรก็คือให้มันอยู่ในศีลในธรรม นะคะมันมีในด้านกิเลสตัณหาความลุ่มหลงที่มันมากเกินไปบางคนขอแบบอธิษฐานแบบขอให้ฉันได้ผู้หญิงคนนี้ขอให้ฉันได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นสามีมาเป็นภรรยา ขอให้แบบอะไรแบบนี้เรื่องแบบนั้นอะเออเนี่ยบางคนขอแบบนี้นะ นี่พยายมขึ้นมาเลยนะคะ ขอในสิ่งที่ไม่ดีคุณก็จะได้รับกรรมในสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้เป็นต้น นะ อืมบางคนขอในเรื่องของการเดินทางการสื่อสารการติดต่อทุกอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จนะคะขอการเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยขอการติดต่อการค้าการขาย นะคะการเจรจาทุกอย่างราบรื่นราบรื่นจริงๆนะอืมจะเป็นแบบนั้นขอในเรื่องของเสน่ห์วาจาดีมีคนหลงไหลในคำพูดคำจาก็มี <laughs> นะจะเป็นอย่างนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการพูดกันจานะแล้วแบบเสน่ห์พูดจาบางคนขอเรื่องนั้นบางคนขอลูกขอการเริ่มต้นกิจการงานใหม่ขอเริ่มต้นมีธุรกิจใหม่หรือธุรกิจลูกก็ได้นะคะ บริษัทลูกไม่ใช่ธุรกิจลูกเปิดบริษัทลูกหรือมีลูกเลยนั่นแหละนะบางคนขอลูกก็มีลูกสมหวังสมความปรารถนาเลย นะคะ ขอความสุขความรื่นเริงบันเทิงใจเนื้อไพ่ไปหกสิบห้าเนี่ยนะอืมก็เป็นไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่หกสิบห้านี่ก็คือไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของกามารมณ์ทั้งหลายนะคะกามารมณ์ก็เกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนานานะเสียงที่เพราะรสที่อร่อย นะคะสัมผัสที่สุขสบายอะไรอย่างเงี้ย เอ่อกลิ่นที่หอมเนี่ยบางคนก็ขอในทุกอย่างเนี่ยที่มีความสะดวกสบายทางกายทางใจต่างๆนานาเกี่ยวกับทั้งโลกบางคนขอทั้งโลกก็ได้ได้สมปรารถนาแหละแต่เรื่องเดียวที่ อย่าทำคือขอเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวจริงๆนะเนี่ยพอไพ่พยายมขึ้นมาทำยังไงได้อย่างนั้นอันนี้ขึ้นมาเตือนขึ้นมาบอกเลยนะคะใครอธิษฐานจิตเรื่องไม่ดีเพราะมีมีคนอธิษฐานเรื่องไม่ดีอย่างที่แม่หมอบอกไปเรื่องการพนันเรื่องการติด ติดทุกอย่างสิ่งทุกอย่างนะจะติดอะไรก็แล้วแต่นะอืม ไม่ว่าจะติดในเรื่องของกิเลสทางกามทางติดอะไรติดยาติดนู่นนี่นั่นติดการพนันนะขอให้สำเร็จขอให้อะไรเงี้ยนะอืมอะไรที่มันไม่ดีนั่นแหละนะไม่ต้องอธิบายเยอะรู้เอาเอง นะเอามาดูกันต่อนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งการอธิษฐานจิตของคนวันเสาร์อีกนะ พระแม่กาลี กระสือ พรานบุญ เอ่อพญาเขาคำนางเทียมแม่หมอจะบอกว่าอธิษฐานไอ้ที่เรื่องไม่ดีเนี่ยนะถามว่าสำเร็จไหมมันสำเร็จด้วยนะแต่กรรมมันก็สำเร็จด้วยเหมือนกันพญายมเตรียมหอกไว้แทงเลยเห็นปะเออมันก็สำเร็จเช่นเดียวกัน <coughs> บางคนขอในเรื่องของการเอาชนะมารนะโดยเฉพาะกิเลสมารนะคนที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนานานะคะต่างๆนานาคนที่ปฏิบัติธรรมถือศีลเพียรบำเพ็ญเพียรภาวนานั่นแหละนะ อืมขอเกี่ยวกับ การ การหลุดพ้นก็ได้นะคะ อืมหลุดพ้นจากกิเลสความชั่วร้ายต่างๆนานาบางคนขอในเรื่องของการหลุดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆแบบเนี้ย ก็จะเป็นไปได้แล้วก็ขอ ขอชัยชนะเนาะชัยชนะ บางคนโดนเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีมานะเออบางคนโดนเรื่องคุณไสยก็ได้นะคะโดนเรื่องคุณไสยหรือโดนโดนทำอะไรที่ไม่ดีไม่ดีมาก็ขอให้หลุดพ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อืม ก็มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นแหละนะคะเออบางทีเจอคนจ้องทำร้ายเจอคนจ้องทำไม่ดีก็มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ นะมีพรานบุญขึ้นมานะคะ ขอใน ขอในเรื่องของทรัพย์ขอในเรื่องของโชคลาภนะอ่าขอในเรื่องของความสำเร็จหรือว่ารางวัลพิเศษพิเศษอะบางคนขอเกี่ยวกับรางวัลพิเศษ นะคะในการทำงานก็ดีในอะไรก็ดีบางคนขอเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์ก้อนใหญ่เลยอาจจะเป็นบ้านก็ได้ หรือที่ก็ได้บางคนขอที่บางคนขอบ้านขอให้ซื้อบ้านสำเร็จขอให้จำนองบ้านกู้บ้านผ่านอะไรอย่างนี้นะซื้อบ้านได้ขายบ้านได้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์ใหญ่ๆนะคะอืมขอเรื่องพวกนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ บางคนขอเกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอืมยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆนานา นะคะก็ประสบความสำเร็จดีมีวาสนามีเป็นใหญ่เป็นโตมีอิทธิพลเดี๋ยวบางคนขอเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะคะแต่ว่านิดนึงที่ไพ่กำลังจะบอกก็คือว่า ไพ่ใบนี้ก็บอกเกี่ยวกับเรื่องกามคุณอีกนั่นแหละแล้วไปติดกับไอ้ข้างบนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ นะพยายามอยู่ในศีลในธรรมตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ที่มั่งคั่งอำนาจการเงินการทองเนี่ยมันหอมสำหรับคนที่มีกิเลสหนานะคะเออใครได้กลิ่นก็มักที่จะเข้ามาลุมตอมคุณแบบนี้เป็นต้นแล้วมันสามารถทำให้คุณ เผลอจิตเผลอใจผิดศีลผิดธรรมแบบนี้ไปได้นะอืม เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำอะไรที่ผิดมันมีไพ่พยายมขึ้นมารออยู่ นะคะเออก็จะเตือนประมาณนี้มีไพ่พระแม่อุมาเทวีขึ้นมาเป็นขอในเรื่องของชัยชนะแล้วขอลูกด้วยแหละสำหรับบางคนก็เป็นเรื่องลูก ขอเรื่องชัยชนะหน้าที่การงานการเป็นที่หนึ่งก็ได้นะพระแม่อุมาเทวีนี่ เข้มแข็งยิ่งใหญ่ แล้วก็วาสนาบารมีสูงส่งด้วยนะคะ มีในเรื่องของอำนาจ แล้วก็เอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้นะ บางคนขอให้มีแต่คนเกรงใจ มีให้คน ขอให้คนเกรงกลัว ขอให้คนเคารพนับถือ แบบนี้เป็นต้น ถ้าแข่งขันอะไรก็ขอให้ชนะเลิศ อืม คุณก็จะชนะเลิศนะ <laughs> ชนะเลิศจริง อ่ะ มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะ มา ปาฏิหาริย์แห่งการอธิษฐานจิตของคนวันเสาร์ผ่านไพ่ยิปซี ห้าคทา เก้าถ้วยนะคะ หูสิบถ้วยนะคะ อัศวินเหรียญแล้วก็เมจิเชียนสุดยอดมากๆเลย <coughs> ขอเอาชนะคนที่มันเป็นศัตรูหรือคนที่มันไม่เข้ากันอ่ะ เออ บางคนอธิษฐานขออย่างนั้นนะ นะคะ บางคนมันมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับใครก็ได้คนใดคนหนึ่งนะคะ อืม ก็จะเป็นประมาณนั้นน่ะ ขอเอาชนะ ขอให้แบบทุกอย่างมันคลี่คลายก็ได้นะ แล้วก็ขอความสุขนะคะ ส่วนใหญ่จะขอความสุขความสมบูรณ์ความบริบูรณ์ แล้วก็ขอความบริบูรณ์ในครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขพรั่งพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ความพึงพออกความพึงพอใจ การกินดีอยู่ดี การมีสุขต่างๆนานา เงินทองไม่ขาดมือ เงินทองเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การมีชื่อเสียงโด่งดัง การเป็นที่หนึ่ง การประสบความสำเร็จเนี่ยมารวดเดียวเลย นะ การประสบความสำเร็จ แบบนี้เป็นต้น บางคนขอในเรื่องของ Six Sense หรือญาณหยั่งรู้ก็ได้ด้วยนะเนี่ยนะคะ อืม มาดูต่อนะ บางคนก็ขอเกี่ยวกันในเรื่องของการขอให้ได้รู้จิตรู้ใจคนเนี่ย เออ ขอแบบนี้ก็มี อ๋อ Strength นะคะ สองถ้วย เอ่อ เจ็ดดาบนะคะ Justice แล้วก็สี่ดาบ ขออำนาจความยิ่งใหญ่ โห วันเสาร์นี่ขอยิ่งใหญ่จริงๆนะเนี่ยนะคะ ขอให้ทำเรื่องยากได้เป็นเรื่องง่ายๆ หรือขอให้ให้ทำเรื่องยากได้สำเร็จแบบนี้เป็นต้น นะคะ เออ ขอความยิ่งใหญ่ ขอมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลม เอาชนะสิ่งยากๆได้ โดยเฉพาะเอาชนะใจในเรื่องของความรัก อืม นะคะ <coughs> โดยเฉพาะเอาชนะใจในเรื่องของความรัก บางคนความรักคบกันแบบไม่เปิดเผยใช่ไหม ความรักไม่ได้รับความยุติธรรม ความรักคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ แบบนี้นะ ต้องการความยุติธรรมในด้านความรัก นะคะ ขอให้ทุกอย่างมันเปิดเผย ขอให้รู้เรื่องที่ อยู่เบื้องหลังลึกลับลับหลังแบบนี้เป็นต้นนะ ขอให้ได้รู้ ขอให้ได้รับความยุติธรรมไม่ว่า จะยุติธรรมเกี่ยวกับคุณเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ ขอแบบนั้น อืม ขอความจริงเปิดเผยด้วยนะ บางคนอธิษฐานขอให้ความจริงเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นความจริงเรื่องอะไร แต่เด่นที่เรื่องของความรักนะคะ บางคนก็ขอให้ บางคนมีชีวิตที่มันราบเรียบหรือมันนิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอให้มันเริ่มต้นใหม่สักที ขอการเริ่มต้นใหม่ ขอการฟื้นฟู ฟื้นฟูสุขภาพก็ได้นะ บางคนป่วยก็ฟื้นฟูสุขภาพเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ มาดูห้าใบสุดท้ายละนะ มาดูซิว่า ปาฏิหาริย์แห่งการอธิษฐานจิตยังไงบ้าง สี่ถ้วยสองดาสองเหรียญนะคะเก้าดาบ แล้วก็สามถ้วยโอ้ แล้วก็ Tower นะคะ อืม สิ่งที่คุณอธิษฐานไปนะ คนวันเสาร์นะคะ ขอเกี่ยวกับ ชัยชนะหรือว่าขอเอาชนะใจ เอาชนะต่างๆนานาเนาะ ตัวคุณเองต้องเปิดใจด้วยนะคะ ตัวคุณเองต้องแบบเขาเรียกอะไรอะ อยากเอาชนะใจเขา แต่ตัวคุณเองยังไม่เปิดเลยอะไรอย่างเงี้ย นะยังยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่ ยังเอาแต่ความคิดและความรู้สึกตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะเอาชนะใจคนอื่นไม่ได้ มันต้องปรับนะคะ เออ มันต้องมีการปรับ มันต้องมีการ balance อารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ อืม จะต้องเป็นแบบนั้น บางคนหาขอขอหาทางออกของของชีวิตอะนะอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ของความเครียด แบบว่าหาทางออกไม่ได้ จิตตกแบบนี้นะคะ อืม เครียดมาก ขอความร่วมมือ ขอให้ขอให้ได้รับการร่วมมือหรือว่าขอให้คนอื่นแบบเห็นด้วยกับเราอ่ะเออแบบนี้แต่แต่คุณขอแบบนี้นะ แต่ตัวคุณเองต้องเปิดใจด้วยนะคะเออตัวคุณเองต้องมีการปรับด้วยนะ มีการปรับปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะแล้วทุกอย่างมันจะถึงจะลงตัวดีอ่ะไม่ใช่เราขอขอให้เขา อย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างอ่ะแต่ตัวเราไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนมันก็นะใช่ไหมลองคิดดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่าอารมณ์ร้อนมากนักนะเอออย่าอารมณ์ร้อนมากนัก บางครั้งจะขออะไรขอให้ได้ดังใจ ขอให้ชนะเปี้ยงเดียว ขอให้สำเร็จเปี้ยงเดียว อันนี้บางครั้งมันก็เร็วเกินไปนะ บางครั้งมันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาหรือการรอคอยติดกับสีดานะคะ ต้องใช้ในเรื่องของการรอคอยบ้าง บางครั้งมันไม่ใช่แบบว่า เอออยากจะดังหรืออยากจะประสบความสำเร็จมันขอแบบเปี้ยงเดียวเลย บางครั้งมันต้องใช้เรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเวลาเหมาะเจาะเมื่อไหร่คุณจะสำเร็จเมื่อนั้น แต่ถามว่าสิ่งที่แม่หมอดูคุณจะสำเร็จไหมคุณจะสำเร็จ นะคะในสิ่งที่คุณอธิษฐานแต่มันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองมันอาจจะไม่ใช่สองเดือนสามเดือนสี่เดือนหรือเร็วๆนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้น นะคะโอเคก็ถือว่าดีมากๆแหละนะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาสนับสนุนช่องนะด้วยการ โอนผ่านบัญชีโดยตรง หรือว่าจะเป็นการสนับสนุนด้วยการกดหัวใจก็ดีนะคะ หรือกด thank you ขอบคุณมากๆ และขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองมากๆนะคะ ประมาณนี้สวัสดีค่ะ